วันนี้เราจะมาแกะอะไรคะไลท์
อืม
โอ้ยน่ารักมากกับสีฟ้า จริง
ให้กูแกะให้ไหม กูจิ้มหมดเลย
แล้วพี่มาจากเกาหลีนะทุกคน ผ่านจาก Shopee
ใช่
ปกติมันเท่าไหร่นะ แบบราคาแบบปกติอะ
โอ้แถมของ
อ๋อตกใจหมด
กูด้วย คืออะไร
นี่ได้โดยองกับอาซาฮิเฮ้ยนี่มาดิ
ในชินจังอ่ะ
Mister Treasure
อ๋อมิสเตอร์เทช นี่ Oh my goodness อ่ะมึงเปิดดิเนี่ยมันแกะตรงนี้
โอ้
นี
ย
่ ในชินจังนี่พูดเลย
แกะไงอะ
อ่ะ แกะอย่างนี้สิ ดึง you know ดึง
คนเราเพิ่งเคยซื้อแท่งไฟครั้งแรก
คู่ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
สวยมาก
นี่จับอย่างนี้นะทุกคนห้ามจับอย่างนี้นะจับอย่างนี้เพราะว่ามันมีร่องเห็นไหมมันมีร่องเห็นไหมทุกคน
ใช่ใช่
เชื่อไหมเอี่ยมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะถือไอ้สิเนี่ยนี่ชอดาเลย
หนักอยู่นะเนี่ย
ใส่ถ่านดีกว่า
เฮ้ยใส่ถ่านใส่ถ่านใส่ตรงไหน
นี่ ถ่านยังเป็นสีฟ้าเลย
หมุนออกเหรอ
ไหน
อะไร
หมุนนี้ดิ
โอ้ยคือทุกคนเราเข้าใจว่า Treasure เป็นวงแรกทำให้เราต้องซื้ออัลบั้มและแท่งไฟครั้งแรกของชีวิต
เออ ใช่
นี่
โอ้โหล้างถ่านยังใหม่เอี่ยมเลย เลิศ
ทุกอย่างไม่เอี่ยมหมดเลยอ่ะ หนักอะเนี่ย ไม่กล้าโบกแรงด้วย
จริง
เห็นหลุดมาหลายเคส
โหลโอ้แล้วหัวหลุด บวกในคอนเสิร์ตหัวหลุด
อันนี้คือ ที่กดเปลี่ยนสีใช่ปะ
ใช่ใช่จ้า
โอ้ยใหญ่เลยเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะแบบเป็นอันเท่าแบบ เท่านี้
ใช่ คือตอนแรกเหมือนกันนึกว่าแบบอันเล็กนิดเดียวเว้ยคนจับแบบเล็กๆเนาะแบบนึกว่ามันไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ใหญ่มาก อ่ะ โอ้ เท่าแขนฉันอะทุกคน
เออ นี่นะ อัปเดตก่อนจ้าตอนไหน ไม่เป็นไรเพราะว่าของกูก็แดกเหมือนมือแหละตอนที่กูอย่างงี้นี่แล้วก็ใส่เข้าไปมันเป็นขั้วนี้ใช่ไหมตรงเนี้ย ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ปิด
ถ้าเราไม่ได้จูเนียร์นะเราแย่เลย
เปิดแอปก่อนอย่างแรก
นี่เป็นแอปอันนี้
ไหม ปิด
ตื่นเต้นอะ
เลิศ
อีก10 วันอีก10 วันอีก10 วันฟ้าแบบ
แล้วก็กด double click
เคยเห็นผีฟ้าปะ
มันไม่ติดว่ะ มึงถ่านกูเพิ่งซื้อมาใหม่
ยังไม่ได้เอาไปคอนเลยนะคะ
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะจ๊ะอันนี้คือจริงๆแล้ว
A few moments later.
มาแล้วทุกคน ใส่ไงอะ
ใส่ นี่ได้แล้ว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  ถือ อินเปลี่ยนสีได้เอาสีอันโนตโอนิโตโอเรนจี
นี่ ถ้าอยู่ข้างใน นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละได้แหละ
ได้ละคุณพี่
ตั้งแต่ที่น่าเจือนมานาน
นี่
เชื่อไม่ติด เพราะว่าอันนั้น อะไร <laughs> โดนฟัน
แล้วไปเจอกันวันคอนจ้า
ฮารุโตะยิ้มไม่รู้ว่าคุณจะต้องเลือกเขาแบบแน่นอน
เราอยากให้เพราะเราอยากคุยกับคนคนนั้นอ๋อแสดงว่าเราไม่ได้คุยกับแจยอกกันเลิกแจยอก
อ๋อ แบบ เรา เลือกใจเอา
หนึ่งเหรอ
ใช่1-1
อันนี้แล้วกันได้กินไอติมด้วย
อันนี้เหรอ เลย
กินไอติมที่สวนสาธารณะ
นี่ได้เจฮยก มันให้เครื่องเสียงไปเฮ้ยเหมือนรายการจริงๆเลยว่ะเฮีย
เห็นไหมได้คุยแล้วอ่ะ
เชี่ยเดี๋ยวปีหน้ามาก่อน เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแก้มแดงอะไรขนาดนั้นนางงง
จริง แรงว่ะเลือกอาหารว่าจะกินอะไรโอ้เลือกอาหารนั้นไงที่ดินเนอร์เออนั่นแหละ
อะไรอ่ะ ดินเนอร์ อยากกินเส้น
เส้น จุนบิว
หมาล่าทางป้า
มาลูกค้าเออนะมีคนรอคุณอยู่เขาคือใครโอ้แบบรอให้มึงมาเลือกไง
อ๋อ
อ่ะ
แมว
แมว จีฮุน
จีฮุนน่ะเพชร
ตอนสุดท้ายใช่ไหมใช่ตอนสุดท้ายไหมเออใช่ตอนสุดท้าย
final แล้วเหรอคุณพี่
คิดหนักอุ้ย
เออ
ชัดไหมเออชัดมันเป็น
เออ
เฮ้ยมึงมันเป็นเกย์มึงอย่าคิดมากดิเพื่อน
มันยากอะระหว่างแจยอกกับฮารุโตะอะเราขอเลือก
มึงมันไม่ เลือก แล้วใคร
แจยอกแจยอก
เฉลยแล้วฉีกเลยเลิกอ๋อไม่ใช่เอาเลิกใจยก
เลือกแจยอก เพราะกับฮารุโตะก็คือได้แค่วันแรกแล้ววันต่อไปก็ไม่คุยกันเลยอะชอบอะแจยอกมันแบบลูกหมาขี้อายอะไรอย่างเงี้ย
เลิกใจยก มากอ่ะ เออ ใครที่รู้สึกเศร้าที่คุณไม่เลือกเขา
ยอกอันนี้อันนี้
อันนี้ เหรอ เอา แรงมาก
ฮารุโตะ
ยิ่งกว่าการละครไมกุเนต
I'm sorry
อันนี้
คือฮารุโตะคือนอกรายการก็เป็นตัวจริง
อะไรนะมา part 2
แล้ว part สอง เราก็เลือกพร้อมกันแล้วเราก็ดูไป
โอเคได้
part สองมีใครบ้างนะโดยองจอง
โดยอง ซองฮวานพี่ซอกพี่ยู
เออมา
เอาฟิต
เอาฟิตมึงเลือกอะไร
อันมึงเอานี้เหรอ เอาอันนี้
ไป
ชุบ อะไรเอ่ย
จองฮวานมึงโดยองว่ะ
อะไรเอ่ยพอมาสนใจคุณแล้วเขายิ้มให้ ก็แล้วแต่เขาบอกโดยองสังเกตเห็นคุณและชมสไตล์การแต่งตัวว่ามัน อ๋อถึงเวลาแนะนำตัว แล้วเรื่องงานอดิเรกของคุณมาเลือกหนึ่งรายการฟังเพลง
เออเหมือนกัน
<laughs> วิเอานี้ดีกว่าจะได้ไม่ซ้ำกับมึง
ไป
เอาลูกปัดก็ได้
ไป
จองฮวาเนี่ย
ของมึงโยชิกูว่าแล้วโอ้จองวันอีกแล้วค่ะกูบอกแล้วถ้าเลือกอะไรต้องโยชิแน่เลย
จริงเหรอ
ความลูกปัดมันเป็นเขาว่า
อ๋อฟิวพี่โยจองฮวารู้สึกประหลาดใจและรู้สึกตื่นเต้นที่ได้โชว์คอลเลกชันหูฟังของเขาโอ้ที่เขา
อันนั้นเลย
โยชิบอกว่าคุณมีอะไรเหมือนกันหลายอย่างเขาชอบ ไอ้บ้าเขินให้อมยิ้มวันแรกให้อมยิ้มใคร
ของกูได้จองฮวานสองรอบกูก็ต้องให้จองฮวาน
เรื่อง
ไม่ถ้าเว็บแรกใช่ไหม คือตึก็ต้องดูภายนอกก่อนปะ
ถ้าภายนอก
โดยอง
เอ๊ะ ถ้าภายนอกกูชอบแหละพี่ซอก
โดยองค่ะ
ให้พี่ซอก แล้วมึงอยากทำอาหารหรือว่ามึงอยากจะไปช้อปปิ้ง
อยากช้อปปิ้งทำอาหารไม่เป็น
อยากช้อปปิ้ง กูอยากตากแอร์กูอยากช้อปปิ้ง <laughs> อ่ะเลือกมึงเลือกอันไหนแล้วกูเลือกอันตรงข้ามอ๋อเจนนี่เสร็จแล้ว
เออ กูเรื่องนี้กูชอบเข็นรถเข็น
ไม่มึงเอากูมึงเอา กู สลับกันเฉยไอ้เหี้ยไอ้ที่บอกว่าจะได้อันนี้กูอยากได้พี่โยเอออย่างนี้ไม่เป็นไรแบบฉีกไงแบบ
แล้วได้พี่โยชิอ่ะ เราก็ต้องผัดไปบ้างเอาให้มันเข้ามากลางรายการนี่สาวคนที่หก
กูได้จองฮวานเออ เออ ข่าวคนที่หกใช่ไหม
เออ
<laughs> แล้วหนึ่งใครช่วยคุณถือถุงพลาสติก
ได้
เอานี่
งั้นกูเอานี้
ก็ได้คนเดิม
อะไรวะฟินฟินเหรอ
ฟินอ่ะ
ฟินฟินอ๋อหมายถึงว่ามีคนนึงมาช่วยอีกเหรอ
มาช่วยเราล้าง
แมว
กูเลือกทิวลิปมึงเลือกอะไร
อันที่สาม
อันที่สาม
อันนี้ ไป
โหแปลอีกไอ้เหี้ย
ปึ้ง กูจองอู ของมึงจองฮวานโดยอง
พวานถามว่าอาหารจานโปรดคุณคืออะไร
อาหารจานโปรดของคุณคืออะไรคะ
ส้มตำ
เผ็ดวันแรก
อ่ะ ให้เพจวันแรก มึงเริ่มเลยคนแรก
ไอ้เหี้ย
ของกูคือใครบ้างอ่ะ เมื่อกี้จองอู
จองอู ให้จองอู
อืม
ให้โยชิ
ให้โยชิ
เพราะอะไร
เพราะไปช้อปปิ้งด้วยกันไง
เพราะ จองฮวาเนี่ย เขาไปเหมือนกัน หรือว่าโดยองดีวะ
เอา
อย่าสองใจ
จองฮวาจองฮวาน
เขาเก็บเล็บให้กูด้วยนะเว้ยวันแรก
ให้ที่ให้เครื่องเสียงเหรอ
กูยังไม่ได้คุยกับพี่ซอกกันกูให้พี่ซอก
กูให้จองอู
กูยังไม่ได้พี่ซอกเลย
กูให้จองอู
ให้ พี่โย
รถบัสนั่งรถเลยนั่งข้างใคร
อ๋อ
โอ
ไหนโบอ๋อ
เอาดาว
เอานี่ นี่ กูส่งบันทึกเสียงให้พี่ซอกพี่ซอก
อันนี้
ก็
กูได้
แล้วเขาจะถามกูไหม
โดยองเออถึงเวลารับประทานอาหารกลางวันเลือกกล่องด้านล่างจากนั้นจะระบุ
อ๋อที่ไปนั่งหนึ่งหนึ่งไง
กำหนดรับประทานวัน
อ๋ออันที่สาม
ทำไมมึงเลือกเหรอ
มันอะ
อ๋อ
เออเหรอ
อันที่สาม
มึงเลือก
สาม
หนึ่ง
สอง
ดูยอง
แล้วได้นั่งข้างจงฮวานแล้วได้กินข้าวจงฮวาน
กูได้ จริงเหรอเฮ้ยเกินกูได้จงอูเพราะว่ากูให้เครื่องเป็นสิ่งเขา
เอออะ
ไม่ได้โดยองค่ะ
ใครอิจฉาเพราะไม่ได้กินข้าวเที่ยงกับคุณ
อันแรก
เหรอ
อ่ะอันที่สามก็ได้สาม
อันที่สามมึงเลือกไหนอันแรกกูอันสองก
อันแรก จองวาน
ู ได้พี่สอง มึงเหรอ
ดูยอง
โอ้ยกิจหนึ่งหนึ่งกับสมาชิกแต่ในขณะที่เราคุยกันอยู่นั้นเขาสารภาพกับฉันซึ่งสุดท้ายคุณจะออกจาก
ที่สี่
สี่
เรือ
อืม
หนึ่ง
อันนี้อันสุดท้าย
ไป
นี่คืออะไรนะ
จองอู
ได้คุย
คุยตอน10 นาทีอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเขาชอบเราใช่ปะ
อ๋อเออใช่
ว้ายน้องอูแรงมากอ่ะ ได้ใครอ่ะ
พี่สอง
มึงอ่ะ
ดูโดยอง
ให้เพชรอุ้ย
final อะ
ไปกับจองฮวาน
กูล็อกมงมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ โดยอง
รอดูรอ
จงฮวาน
โดยองอ่ะ
จงฮวาน
พี่สองพี่สองตัวแรก พี่สอง
คุณจริงๆหลังจากจบแล้ว
เออ
ไอติม
สาม
ไอติมมาสุดท้าย
เฮียตั้งก่อน ตัวนี้ ว้าย
เมื่อเตรียมมาสุดท้ายเหรอ
เออพูดนี้
กูเอาอันแรก
ไปหนึ่งสองต้อง
กูได้โนเลยไอ้เหี้ย
กูได้สีเขียวแล้วรอบนี้ ใช่แล้วเพราะคุณคือแบบที่เขาจำ
มึงอะ สุดท้ายใช่เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยว่า
เออ แต่เขาเห็นเขาเห็นกลางรายการ
เขาเห็นกับอะไรกัน
มาช้าแต่ว่าแน่นะ
อ๋อแต่ของกูไม่เพราะว่าความสำคัญของเขาคือของงาน
แล้วไปเจอกันวันคอนจ้า